อิสราเอลกับอิหร่านกำลังเกิดความขัดแย้งขึ้นครับ ดังนั้นเทคโนโลยีป้องกันประเทศทั้งสองฝ่ายจึงมีบทบาทสำคัญ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ครับ สถานการณ์โดยสังเขปตอนนี้คืออิสราเอลเปิดปฏิบัติการทางการทหารครับ นำโดยฝูงเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า ไอ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษของอิสราเอล และอ้างว่าทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของอิหร่าน เช่น โรงไฟฟ้า โรงกลั่นน้ำมัน รวมถึงฐานยิงจรวด และศูนย์พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ในขณะที่อิหร่านก็ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก และโดรนสังหารกว่า หนึ่งร้อย ลำมายังอิสราเอล โดยสร้างความเสียหายอย่างน้อยให้กับฐานทัพ โรงกลั่นน้ำมัน และศูนย์วิจัยของอิสราเอลครับ ทั้งนี้ครับสื่อตะวันตกคาดการณ์ว่าขีปนาวุธที่อิหร่านใช้มีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นครับ ได้แก่รุ่นแรกครับ อีมาดเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางหรือว่า Medium Range Ballistic Missile ครับ น้ำหนักหัวระเบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พิสัยการยิง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร และใช้หัวจรวดแบบใหม่ที่จุดชนวนเหนือเป้าหมายได้ ในขณะที่แบบที่สองคือกาดครับ เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางเหมือนกันครับ ที่มีระยะยิงสูงสุด สองพัน กิโลเมตร มีน้ำหนักหัวรบสูงสุด หนึ่งพัน ตันขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย โดยทั้งสองรุ่นนี้ครับ คาดว่ามีความเร็วไม่เกิน สาม มัคหรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแบบที่สาม คาดว่าเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงพิสัยกลาง หรือ Hypersonic Medium Range Ballistic Missile รุ่นฟาตาหนึ่ง บรรจุหัวรบได้ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ระยะการยิงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร แต่มีความเร็วสูงสุดถึง สิบห้า มัคหรือมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยอิสราเอลป้องกันจรวดทั้งสามแบบที่อิหร่านใช้ด้วยจรวดจากเครื่องบินขับไล่ รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดครับว่ามันคือ Iron Dome แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดครับ เนื่องจาก Iron Dome ครับได้ออกแบบมาเพื่อสกัดจรวดระยะใกล้และปืนใหญ่เป็นหลัก โดยระบบสำคัญที่ใช้ในการรับมือขีปนาวุธ โดยเฉพาะขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจากอิหร่าน คือระบบที่เรียกว่า Arrow ทรี ครับ Arrow ทรี เป็นจรวดต่อต้านขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่พัฒนาโดยบริษัท Israel Aerospace Industries กับ Boeing ของสหรัฐครับ ซึ่งจะถูกยิงขึ้นไปเพื่อสกัดตั้งแต่อยู่นอกชั้นบรรยากาศ Exo-Atmospheric ครับ Arrow ทรี มีเพดานการบินสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และยิงได้ไกลสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร มีความเร็วอยู่ในย่านไฮเปอร์โซนิกหรือระหว่าง ห้าถึงสิบ มัคก็คือประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการครับว่ามีความเร็วเท่าไหร่ ทั้งนี้ครับ นอกจากระบบของอิสราเอลเองแล้ว ในพื้นที่ของอิสราเอลยังมีการติดตั้งระบบ Patriot ของสหรัฐ ซึ่งเป็นการยิงจรวดขึ้นไปทำลายขีปนาวุธที่กลับเข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศหรือระยะสุดท้าย ซึ่งเรียกว่าระยะ Re-entry Patriot ตัวนี้มีระยะการยิงอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตร แต่มีเพดานการยิงสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และยิงจรวดด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า แปดจุดสอง มัคหรือประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ถูกใช้งานในสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านครับ